สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Quantum Wealth ก้าวกระโดดสู่ความมั่งคั่งกันอีกแล้วนะครับ กับผมเดีย Idea Trade ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ อุ้ยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องการเทรดโดยการใช้ Data ค่ะ
สวัสดีครับเอสครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันครับ
วันนี้จริงๆแล้วก็เราจะให้น้อง S เป็น speaker หลักเลยอ่าว่าเฮ้ยวันนี้ S จะมาแชร์เรื่องอะไรจะเล่าอะไรยังไง เดี๋ยวพี่จะเป็นผู้ช่วย S แล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มเลยครับน้อง S
จริงๆวันนี้หัวข้อมันจะเป็นคือการใช้งาน ที คิว Pro มาวิเคราะห์แล้วก็ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยปกติเวลาเราเทรดนะครับเราก็อาจจะดูข้อมูลราคาเปิดปิดสิ้นวันไปเลยอะไรเงี้ยแต่ตัวของ
ค่ะ
ที คิว Pro เนี่ยจะเราสามารถดู Data แบบ Real Time Data ได้ถ้าในภาษาของที
ค่ะ
คิว Pro คือเป็น อาร์ ที ดี คือเราดูได้ Real Real Time ได้เลยครับทีนี้ผมอ่ะโดยส่วนตัวเนี่ยผมอ่ะเคยเอ่อมีโอกาสได้ใช้ ที คิว Pro แล้วก็ได้ลองทำ Data แล้วก็เอามาทำออกมาเป็น แดชบอร์ด ออกมาแล้วก็เอามาลองทำ อ่าทำมาพดสร้างเป็นแบบเข้าไลน์อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับส่ง noti ก็เลยจะมารีวิวว่าไอ้ที่ผมทำอยู่เงี้ย overview ทั้งหมดมันเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีแบบเบื้องต้นของการใช้งาน ที คิว Pro อะไรเงี้ยครับหรือเพื่อนๆแบบเผื่ออยากดึงสาย Data ดึงมาใช้อะไรเงี้ยจะทำยังไงครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เตรียมสไลด์ไว้ครับก็สไลด์แรกก็จะเป็นอ่ะอันนี้ภาพรวมนะครับหลักๆเลยผมจะมีทั้งหมดสี่ สี่ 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 step อันที่หนึ่งเลยคือไอเดียของการทำ Data คืออะไรคือผมมาต้องการรู้ว่าหนึ่งเลยคือ flow ของ เซ็ต ห้าสิบ กับ flow ของ ที เอฟ เอ็กซ์ flow ของ เซ็ต ห้าสิบ หมายความว่า flow ของ เซ็ต ห้าสิบ ตัวอันดับแรกรวมแล้วเนี่ยบวกหรือลบ flow คำว่า flow หมายถึงว่า money in money out ในตัวของ ที คิว Pro อ่ะมันเป็นเงินเข้าหรือเงินออกขนาดไหนแล้วก็ของ ที เอฟ เอ็กซ์ ก็คือตัวสัญญาของ future ที่เขาเราเทรดกันเราจะเอาสองตัวนี้มาเทียบกันว่าอันนี้มันเป็นทิศทางไหนมันบวกถ้ามันถ้ามันเป็นบวกเป็นบวกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะขึ้นถ้ามันลงลงก็คืออาจจะลบอาจจะลงอะไรเงี้ยครับอันที่สองเลยก็คือเราดึง Data มาจากอะไรอันเนี้ยเท่าที่ผมรู้คือจะมีของ Data จาก ที คิว Pro ก็จะเป็นของ อาร์ ที ดี Real Time แล้วก็ผมก็หลังจากเราได้ Data เสร็จเนี่ยเราเอามาดีไซน์เพื่อทำ แดชบอร์ดเพื่อให้เราบอกรู้การสรุปของทุกวันอ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ back test ด้วยผลลัพธ์โอเคไอเดียอันที่หนึ่งเลยครับ
ได้ค่ะ
step มีสี่ step เนาะ step แรกคือคิดไอเดียไอเดียก็คือ flow เงินเข้าเงินออกของตัว เซ็ต ห้าสิบ เทียบกับ ทีเอฟ
ค่ะ
เอ็กซ์ อ่า
อืม
หรือบางคนถ้าอันนี้คือที่ผมใช้เนาะอันถ้าคนคนอื่นไม่ได้ใช้เขาอาจจะเอาเป็นแบบดูราคาเซ็ตห้าสิบ Top Gainer Loss ในในปิดวันหรือ Most Active Value หรือ ห้าสิบสอง week high หรือ Volume จริงๆ มันมีแล้วแต่เพื่อนๆเลยเลยเพื่อนๆเลยครับว่าอยากใช้ Data ไหนอ่าแต่โดยส่วนตัวผมจะอยากรู้ตัว Money in out อะไรเงี้ยสองตัว step ที่สองเลยคือ Data วิธีการดึง Data เนี่ยคือผมใช้ข้อมูลจาก TQ Pro ก็เพราะว่ามันหนึ่งเลยคือมันสามารถ real time data ได้ เพื่อไปลิงก์กับ Excel Excel เนี่ยเพื่อเป็นการเป็นการออกแบบ dashboard ในในลำดับถัดไป
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่ามันจะมีเอ่อที่ไม่ใช่ TQ Pro ได้ไหมเพราะที่ผมรู้คือจะมีของ setsmart dot com แต่ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดึง Data มายังไงครับอ่าถ้าไม่มีเพื่อนๆอยู่
แล้วอันนี้เอสดึง Data ออกมาโดย ผ่านโปรแกรมอะไร
อ่าใช้ชื่อโปรแกรม TQ Pro เลยครับ
ที คิว Pro
ใช่
อ๋อก็คือไม่ต้องใช้อีกโปรแกรมหนึ่งเพื่อดึงออกมาแล้วคือ direct ออกจาก ที คิว Pro ได้เลยเพื่อเข้า Excel
คือมันจะเป็นดึง Data จาก TQ Pro ใช่ แล้วก็เอามาวางในตัวของ Excel แล้วก็ค่อยมาจัดจัด template จัด dashboard ในใน Excel อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
จะถ้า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 ในรูปสไลด์อันเนี้ยมันจะเป็นหน้าตาของตัวตัวอย่างของ TQ Pro ครับ
อืม
ส่วน step ที่สามเนี่ย มันเป็นการสร้าง template ของ TQ Pro ครับ เราก็เลือกเลยว่าจริงๆ เราสามารถดูตลาดได้ทั้งหมดเลยครับ ดาวโจนส์ทองคำค่าเงินอะไรเงี้ย แล้วก็ indicator ที่เราจะสร้างเราอยากจะรู้ว่าใช้ indicator แบบไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นคำถามตอบคำถามจากคุณอุ้ยเมื่อสักครู่ว่า เราดึง Data มาลงใน Excel ครับ เนี่ยคือผมก็ดีไซน์ dashboard ออกมาว่าเออ overview ของ Set Index เป็นยังไง รูปซ้ายมือเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ Market Index เช่น Set ห้าสิบอยู่ที่พันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุด แล้วก็เอ่อบวกอยู่ สองจุดหก จุดนะอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ Index ของดาวโจนส์อยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ปิดไปที่ ยี่สิบเอ็ด บวกยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
จุด แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ย อันนี้ผมก็ทำใน Excel ก็คือมีเซ็ตห้าสิบแล้วเอามา ranking กันว่าในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยมีเงินเข้าเงินออกของตัวเซ็ตห้าสิบเนี่ยเป็นบวกกี่ตัวบวกตัวไหนมากที่สุด ranking กันเรียงลำดับมาห้าสิบตัวครับ ประมาณนั้นครับ
อืม
เพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยวันวันหนึ่งเราเวลานักเทรดเทรดเราไม่รู้เลยว่าราคามันอยู่ตรงไหน เงินมันอยู่ตรงไหน ราคาเข้าออกอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็เราไม่ไม่มีทางรู้เลย แต่เราพอเราเราทำแบบนี้เราเลยรู้ว่าเหมือนเหมือนเป็น Data สรุปให้เราตลอดเวลาครับ อันนี้คือ step ที่สามแล้วก็ step ที่สี่คือเราก็รู้ผลเสร็จแล้วก็ back back test หรือดู time frame month time frame day ดู quarter แล้วก็เราทำ flow สะสมของเงินเนี่ยครับว่ามันสะสมเนี่ยทั้งหมดในในวันใน week ในเดือนใน day เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ก็จะมี Excel จริงๆ ก็จะเก็บ Data ไว้แยกอีกทีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ back test แล้วก็ดูว่าเป็นยังไง ว่ามันได้ผลจริงไหม แล้วก็ในในขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมพยายาม advance ก็คือ อันนี้ผมพยายามให้มัน notification ส่งเข้าที่ ไลน์ อะไรเงี้ยครับ
นะคะ
ประมาณนี้คือ overview ของของของการทำ TQ Pro ก็จบประมาณนี้ครับ
อืม
รวดเร็ว
สงสัยอะไรยังไงไหมเออเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยไปเจาะลึก
เอ๊ะแล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ S ทำก็คือแบบทำในตัวเซตห้าสิบว่าแบบมี flow in flow out ใช่ไหม แล้วมันสามารถเก็บ
ใช่ครับ
Data แบบรายตัวได้ไหมแบบเอ๊ะเราสนใจหุ้นตัวนี้อยู่ เอ โอ ที อะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะไปเก็บ Data รายตัวอย่างนั้นได้ไหม
จริงๆสามารถทำได้แต่ว่า แต่ว่าเราอาจจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถเก็บ Data ได้เยอะพอสมควรเพราะอย่างตอนนี้ที่ผมเก็บเนี่ยคือห้าสิบตัว
อ๋อ
แล้วก็ มันก็จะโหลดโหลดค่อนข้างช้าแล้วแล้วก็ถ้าคำถามคือถ้าเราสามารถเก็บ เก็บ Data ของอย่าง เอ โอ ที ใช่ไหมครับแล้วก็อยากดูเป็นรายวันราย
อืมอืม
สัปดาห์อย่างนี้เลยไหมครับรายเดือนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องเก็บเก็บเป็นรายรายตัวไปมันก็สามารถทำได้ครับ ใช่แต่มันอาจจะต้อง
อ๋อแต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องแบบใช้ เซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องอาจจะต้องเอ่อเขียนเขียนสูตร Excel อะไรเงี้ย สะสมนิดนึงครับเป็นรายสะสมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะไม่สามารถ
เออพี่
ดึงดึง Data แบบจากโฟมได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืมก็คือเมื่อกี้ที่เอสเล่าแบบการใช้ TQ Pro ในการดึง Data ใช่ไหมคะแล้วก็เก็บสะสมออกมาเป็น Excel แต่ถ้าแบบว่าสมมติแบบเออเราอ่ะอ่ะสมมติเป็นผู้หญิงเนาะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเอ้ยเราไม่ได้เก่งที่จะมานั่งเก็บข้อมูลเอง ทีละตัวหรือว่ามีโปรแกรม TQ Pro พี่เดียคะเราสามารถที่จะไปใช้ข้อมูลอย่างเงี้ยแบบเราอยากเทรดด้วย Data แล้วเราไปใช้ที่ไหนได้บ้าง
อืม โอเค ก็ จริงๆแล้ว อ่า เดี๋ยวต่อไปอ่ะเดี๋ยวพี่ก็คงจะให้น้องเอสทำแล้วอาจจะใช้เป็นทำบนดูบนใช้สามารถใช้บนเว็บไซต์ได้อ่าสามารถแบบให้น้องเอสทำแล้วก็
สด สดอีกแล้ว
อะไรนะ
สดสดอีกแล้ว
ไม่หมายถึงว่าก็เอาเอาที่เอสทำอยู่แล้วอ่ะแล้วก็เอามาขึ้นเอ่อที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ให้มันอยู่บนเว็บไซต์ได้ ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องหนึ่งแหละ
อ๋อหมายถึงว่าเอาข้อมูลที่อยู่ใน Excel เหรอไปแปะไว้บนเว็บไซต์
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าตอนนี้
อ่าก็แบบในเมื่อเอสทำแล้ว
S เขากำลังส่งเข้าไลน์ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็คือต่อไปก็คือสามารถให้ทำอยู่บนเว็บไซต์ได้ ต่อไปให้สามารถเฮ้ยลูกค้าอยากได้หรือว่านักลงทุนอยากได้อันเนี้ยก็ลองให้มาเป็นห้องไลน์นี้ ไหนหรือว่า S มีตัวอย่างห้องมีตัวอย่างไลน์ไหมที่มันส่งมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยมีไหมเอ่ย อันนี้คือเป็นข้อมูลอ่าเรียกว่าป๊อปคอร์นอ่าป๊อปคอร์น flow อ่าอร่อยเลยโอ้สวยงาม
กินป๊อปคอร์น
ไม่ธรรมดานะครับอ่ะน้องเอสเชิญได้เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัว Line Noti ก็จะมีของวันนี้อย่างเช่นวันนี้ผมเมื่อกี้
อืม
ก็คือวันนี้เลยครับวันที่เก้าเดือนเก้าครับก็จะมี
ค่ะ
ตัวของตัว เอส ห้าสิบ ซี โอ ไอ เอส ห้าสิบ ซี โอ ไอ เนี่ยจะเป็นตัวของ ที เอฟ เอ็กซ์ ก็คือราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดเก้าหกจุดสี่ ตอนเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์ เจ็ด นาที แล้วก็มีเงินเข้าเนี่ยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อ่าไม่ใช่เงินเข้าเงินออกครับเพราะมันเป็นติดลบ ครับ ส่วนส่วน ซี โอ ไอ เนี่ยมันคือซีรีส์ซีรีส์ปัจจุบันก็คือ เอส ห้าสิบ U H M U U สองสี่ครับใช่ครับส่วนอันที่สองเลยคือบรรทัดที่ S ห้าสิบ Z สองสี่ก็ราคาอยู่ที่ แปดเก้าแปดจุดหนึ่ง ลบหกเก้าหนึ่ง ก็คือดูง่ายๆดูตามจำนวนเงินณวันนี้ก็คือรู้แล้วว่าเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่เงินจะออกมากกว่า
อืม
ก็คือน่าจะน่าจะติดลบเลยดูจากไม่ไม่มีอะไรเลยครับอืมส่วน ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล เนี่ยมันจะเป็นตัว เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี คือทองคำราคาอยู่ที่สองสี่เก้าเก้าจุดสาม
ค่ะ
แล้วก็ จี โอ ซี โอ ไอ ก็จะเป็นตัว จี โอ ของซีรีส์ปัจจุบันคือ จี โอ ยู สองสี่ ครับก็คือมีเงินเข้าแสดงว่าตอนนี้ทองคำอ่ะจะเป็นเป็นเป็นบวกมีโอกาสบวกมากกว่าเพราะเงินมันเข้าอันนี้คือคิดแบบง่ายๆครับแล้วก็จะมีตัวรูปภาพไม่แน่ใจว่าจะขยายได้ขนาดอ่าโอเค
อืม ค่ะ อันนี้อันนี้คือ LINE เนี่ยจะแบบเด้งเข้าทุกๆกี่นาทีคะ
ครับ อ่าที่ตั้งใจว่าตอนนี้มันเป็นสิบห้า สิบห้านาทีเคยส่งข้อมูลเร็วกว่านี้แล้วมันวูบครับ
อ๋อ น่าจะพน่าจะค้าง <chuckles>
แต่ว่าแต่จริงๆก็สิบห้านาทีผมว่ามันกำลังกำลังโอเคนะ
ก็น่าจะโอเคเนาะ
กำลังโอเคด้วยครับหนึ่งชั่วโมงรู้สึกจะนานไปมันจะไม่เหมาะกับ day trade อะไรเงี้ยสิบห้านาทีผมว่ากำลังกำลัง
ค่ะ
action ได้
อืม
เท่าเท่าที่เคย
มี
backtest นะครับ
ส่งรูปนี้มามาใหม่อีกทีได้ไหมรูปนี้มันจะได้ชัดๆมีรูปนี้ต่างหากไหม
งั้นงั้นผมแวบไปแป๊บนึงนะครับพี่
ได้ได้ได้
โอ้โฮ
ก็ จริงๆก็จะฝั่งซ้ายจะเป็นกราฟแต่จริงๆกราฟเนี่ยมันมันแค่เทียบกันเฉยๆระหว่างเงินของตัวเซ็ตห้าสิบกับห้าสิบตัวกับตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ อ่าครับจะสามารถดูเป็นรายวันหรือเป็นราย week อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนฝั่งขวาถัดมาหน่อยจะเป็น top ห้าสิบ ranking flow money in out ของเซ็ตห้าสิบปัจจุบันนี่คือน่าจะเป็นปัจจุบันนะครับภายใน สิบเอ็ดโมงสามสิบ ประมาณนี้ครับว่าจะมีตัวหุ้นบวกกี่ตัวลบกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถดูได้เลยแล้วก็ทำไว้ว่าเงินสะสมของเซ็ตห้าสิบตอนนี้มันบวกอยู่เท่าไหร่ฝั่งส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
list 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 ที่เราแบบ watch list อันนี้มันก็อาจจะปรับตามเราที่เราชอบได้เพราะว่าผมอิงกับตอนนี้คืออิงกับเซ็ตห้าสิบยังไม่ได้ดึงมา เจ็ดแปดร้อย ตัวยังไม่ได้ดึงมาขนาดนั้นส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยมุมมุมซ้ายล่างเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
indicator ที่ผมลองลองใส่พวก อี เอ็ม เอ สามนาทีสิบห้านาทีหกสิบนาทีแล้วใส่ แมค ดี เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วลอง test ดูแล้วก็มีราคาเปิดปิด volume อะไรเงี้ยครับดูไว้ overview แล้วก็ set index ตรงกลางข้างล่างนะครับ market index set index ก็ดูดัชนีเทียบกันแต่ข้อมูลจากตัวดัชนีอ่ะส่วนใหญ่ของ ที โป เนี่ยมันจะ lagging ประมาณสิบห้านาที
อืม
สิบห้านาทีหรือสามนาทีผมจำไม่ได้น่าจะประมาณสิบห้านาทีครับประมาณนี้ครับข้อมูลแล้วผมก็จะเอาเงี้ยมาดูสรุปรายรายวันทำเก็บไว้เพื่อเพื่อดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเทียบกันนะสมมุติเราเวลามันผ่านไปประมาณปีสองปีอะไรเงี้ยเราก็จะมี
ค่ะ
data ว่าเอ๊ะวันนี้ที่มันเงินเงินมันเข้าเงินมันออกมันไปเข้าออกที่ตัวอะไรอะไรเงี้ยครับไอเดียมันประมาณนี้ครับ
ค่ะ
โอเค ดีเลยครับน้องเอสอืมแล้วเวลาเราจะ action เราจะ action ยังไงครับทีนี้
มันอยู่ที่ว่า ถ้าพี่เทรดหุ้นใช่ไหม ถ้าพี่เทรดหุ้นเราดูไอ้กราฟเซ็ตห้าสิบ อย่างน้อยๆเนี่ย พี่จะซื้อตัวที่มันเป็น money in หรือว่าตัวที่เงินมันเข้า
อ
โอกาสืมัน
ม
อันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะว่าคือเงินเข้ามันก็คือต้องมีคนซื้อ เงินออกก็คือมีมีคนขาย เพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือ บี ดี เอ็ม เอส ที ที บี บี เอช
อืม
อันนี้ พี่ก็เอาเลือกมาเลยครับว่าไปดูถ้าเป็นสายเทคนิคก็อาจจะไปเลือกดูตามเทคนิคอ่ะอาจจะเป็นสาย
อืม
buy on dip วันนี้ไหมหรือว่า จะลองให้มัน flow แบบเขาเรียกว่าของผมก็คือ flow เข้าต่อเนื่องในวัน ในวันเช่นแบบวันนี้เข้าพรุ่งนี้เข้าเป็น
อืม
flow สะสมเข้า ก็ซื้อแล้วจะขายเมื่อ flow มันออกอะไรประมาณนั้นครับ อืมอย่างเงี้ย
ครับ
วันนี้สภาพตลาดก็คือ ดูแบบโดยรวมก็คือ flow เงินอ่า ช่องบนนะครับ มันจะมีเหนือกราฟอะครับ มันจะเป็นเซ็ตห้าสิบเนาะมันคือติดลบอยู่กับ
อืม
ที เอฟ เอ เอ่อ มันติดลบก็คือวันนี้คือเงินมันออกตลาดก็น่าจะลง อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีโอกาสพักตัวในระยะระยะของวันนี้
อ๋อ
แต่ว่าตัวของเซ็ตห้าสิบอ่ะ มันจะมีเขียวทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าตัว ลบยี่สิบห้าตัว หมายความว่าเงินเข้ายี่สิบห้าตัวในเซ็ตห้าสิบใหญ่กับลบห้าสิบเอ่อลบยี่สิบห้าตัวในเซ็ตห้าสิบ
อืม
มันก็คืออาจจะแบบระหว่างที่มันลบอยู่เนี่ยมันก็ยังมีคนซื้อคนขายอยู่
ครับ
ครับคำถามคำคำตอบก็คือเวลาเราจะ action ก็คือเราดูเลือกจากเงินที่เข้าเพื่อจะซื้อ แล้วก็เวลาเงินมันออกปุ๊บเราก็ action ขาย แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นเป็น day trade เป็น scalping เป็น swing trend อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นเป็นมือหนึ่งในข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจแล้วกันครับ
ก็เข้าเข้าใจที่เอ็ดอธิบายค่ะแต่ถ้าแบบว่าเออให้สาวๆแบบว่าเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นก็คือถ้า background มาเป็น สามารถแบบเป็นลวดลายสวยงามผู้หญิงอาจจะชอบมากขึ้น อันนี้แบบมีอย่างหนึ่งพี่แบบเหมือนเวลาเราเข้าสตรีมมิ่งเนาะ background streaming อะแอปอะคือมันก็จะมืดๆดำๆดูไม่ค่อยน่าเทรดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันมันอึมครึมอะถ้าแกเปลี่ยนเป็น background เปลี่ยน background ได้ background สีขาวสีชมพูสีพาสเทล มันก็จะแบบน่าเทรดมากขึ้นสำหรับผู้หญิง ก็เหมือนหมอดูหุ้นไงพี่แบบเวลาอุ๊บเปิดดูอย่างเงี้ย เออถ้าแบบว่าข้างๆอ่ะมันแบบเราแต่งแต่งเอาติ๊กเกอร์มาแปะได้เป็นแบบ
เชโดมั้ง
คล้ายๆกับว่ามันเป็นหน้าของเราอ่ะมันเป็นหน้า wall ของเราอ่ะเออฉันอยากจะเอาติ๊กเกอร์นี้คล้ายๆพี่เคยพี่เดียเคยใช้เออเขาเรียกว่าอะไรนะ planner ที่มันเป็นดิจิตอลใช่ไหมคะที่เขาจะแบบกดติ๊กเกอร์แล้วไปแปะตรงนี้เอาแปะตรงนี้แปะตรงนี้ <chuckles> สำหรับผู้หญิงก็คงจะสนุกดีค่ะ
ก็จริงจริงเป็นเป็นไอเดียที่ดีนะแต่ว่า
อืม
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเพราะตอนนี้ผมทำใน Excel เนอะมันก็จะเป็น Data ที่ที่สามารถปรับสีคือผมเคยลองปรับสีมันเป็นข้างหลังเป็นสีดำแล้ว หรือหรือสีอื่นแหละแต่เวลามันตัวเลขมันเขียวเขียวแดงๆอ่ะ
มันจะดูไม่ค่อยออก
มันดูแล้วงง ใช่ครับแต่ส่วนไอไอที่มันจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะต้องเป็น
ใช่
คล้ายๆของพี่เดียเดียที่ทำหมอดูหุ้นไหมที่ต้องมี account แล้วก็ทำมันอาจจะ มันน่าจะต้องต้องคิดคิดเพราะว่าอันนี้มันยังเป็นฟังก์ชันของตัว Excel ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะ รับไว้แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะทำให้โดยเร็วที่สุด
อ่าพี่รับปากแล้วนะ
มี มีอีโมจิเข้าไปได้ อะไรอย่างงี้
รับปากแล้วนะ
เอาเดี๋ยวก่อนเปลี่ยน
รับ
background ก่อนข้อแรกเลย
รับปากกลางรายการนะพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี background ก่อนอ่ะเปลี่ยนสี background เนี่ยไม่ยากเปลี่ยนสีตัวอักษรไม่ยากเปลี่ยนสีเส้น ไม่ยากเปลี่ยนสีเทคต่างๆไม่ยาก แล้วทีเนี้ยอีโมจิเนี่ยจะยังไงน้องอุ้ย
<chuckles> ก็ ตอนนี้หมอดูหุ้นมีแบบฟังก์ชันที่มัน save ได้ไหมคะว่า สมมุติอุ้ย search อะ เอ โอ ที search ที ที บี search อะไรไปอย่างเงี้ย คือทุกวันนี้อุ้ย search ปุ๊บมันแล้วมันหายไง คือมันหายแล้ววันต่อไปอุ้ยต้องมา search ใหม่
อ๋อแล้วแล้วยังไงต่อนะไม่เข้าใจ
ก็คือเหมือนเอ่ออย่างอุ้ยใช้ Aspen ใช่ไหมคะ มันก็จะมีช่องที่เป็นเหมือนเป็น watch list คล้ายๆกับเป็นการ add favorite ที่เราแบบจะดูอยู่แล้วห้าตัวนั้น
อ่า
อันนี้คือหมอดูหุ้นสามารถ
อ๋อ
add favorite ได้ไว้ได้ไหม สมมติว่าเรา add favorite เอาไว้แล้วเนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะเราจะไปแบบแต่งด้วย อีโมจิอะไรของเราก็แล้วแต่ คือมันอาจจะเป็นการเหมือนกับเอาไปแปะเหมือนเตือนอะไรบางอย่าง หรือแบบ มีโน้ตเขียนอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือบนบนหน้า favorite ของเรา อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เลยเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้
รับปากแล้วนะ
แต่ถ้าหมอดูหมอดูหุ้นมี
ได้เลย
watch list ก็จะดีค่ะเป็นมันจะได้ save เอาไว้ไงว่าเราแบบมีหุ้น favorite อะไร จะได้ไม่ต้องมาเปิดทุกวันน่ะ
อ่าได้ได้ได้
ที่ถามพี่เดียว่าอ่าตัว Noti ในไลน์ของ ที เอส Time กับตัว Noti ใน เอ ไอ ของ Idea Trade เนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
โอเคก็ ของ S เนี่ย คืออาจจะพี่พูดแบบตรงไปตรงมาแบบชัดๆแล้วกันของ S อะคือทำแล้วเรียกว่าจะต้องใช้สมองก่อน จะต้องคิดต่อว่าจะต้องซื้ออะไรยังไงแบบไหน
อ๋อ
ใช่ถูก
ถูกไหมตอนนี้จะเข้าไหมจะออกไหมต
ถูก
อืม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 
ัวจะขึ้นจะลงจะต้องไปซื้อตัวไหนจะต้องไปดู
ถูกใช่
อืม
กราฟต่อ อ่ะ สิ่งที่พี่ทำอ่ะพี่ได้รับ requirement หรือได้รับ positive comment จากลูกค้ามาเรื่อยๆว่า บางทีลูกค้าก็แบบ อยากดูแล้วซื้อเลยอยากจะนั่นนี่นู่นสิ่งที่พี่ทำนะตอนนี้คือ พี่แบ่งเลยว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นจะลง
ใช่ครับ
อ่า สองคือหุ้นตัวไหนมีพฤติกรรมแปลกๆซื้อแปลกๆขายแปลกๆซื้อแปลกๆหมายความว่าอะไรก็ซื้อผิดปกติจากวันก่อนหน้าก็แปลว่ามันมีโอกาสจะขึ้น ขายผิดปกติก็มีโอกาสจะลง แล้วในปัจจุบันก็อาจจะยังต้องใช้สมองนิดนึง ก็คือ break high แปลว่าขึ้นนะ break low ก็แปลว่าลงนะ อันนี้คือใช้สมองแล้วนะ
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวจุดต่อไปก็คือ จะถือกี่วัน เนี่ย เดี๋ยวต่อไปจะ จะใกล้เสร็จแล้ว เนี่ย ภายในไม่ ไม่ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จแล้วอะ จะหุ้นตัวนี้จะเข้าแล้วจะถือกี่วัน อย่างเมื่อกี้ของ S บอกว่าจะซื้อ B บี ดี เอ็ม เอส เวลานักลงทุนซื้อหุ้นอะ โดยทั่วไปแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ หรือ Technical เขาอยากรู้แค่ว่าตัวเนี้ย expected return อะ เท่าไหร่
ใช่ครับ
อืม
คือเข้าไปแล้วผลตอบแทนที่คาดหวังอะ ได้กี่บาท ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
อืม นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ เฮ้ย จะเข้าไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่คือตอบคำถามที่หนึ่งละ คำถามที่สองคือ drawdown อ่ะ หรือความเสี่ยงอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่บอกว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดขาดทุนขาดทุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยไม่ได้ถูกไหม
ครับ
อ่ะ แต่ถ้าเกิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน สองเปอร์เซ็นต์ น้องอุ้ยก็แบบเฮ้ยเป็นไง
อืม
น่าสนใจไหม
มันก็น่าสนใจใช่
เออ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบ ถูกไหม อันที่สาม ที่พูดพูดมาเนี่ย มีโอกาสเป็นจริงกี่เปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่า
อ่า
prop ถูกไหม
ครับ
อืมอืมอืม
อืม ว่าโอกาสที่มันจะขึ้นอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย โอกาสที่พูดมาเนี่ยบอกว่า เฮ้ย อ่า บี ดี เอ็ม เอส จะขึ้นนะ มีโอกาสที่จะไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขาดทุน สองเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้น
ครับ
ฮะ
อ่า อันที่ห้าคือ กี่วัน
อืมคือเราจะลงทุนถือกี่วันอย่างนี้
เพราะว่าบางคนแบบว่า ถูก ถูก สมมุติบอกว่า เฮ้ย เราต้องซื้อตัวเนี้ย แล้วถือ สอง เดือน โห กว่าจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่ามันมีอีกตัวนึง เฮ้ย มันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง อาทิตย์
อืม
คิดไปคิดมาตัวที่สองอาจจะดีกว่าตัวแรก
อ่าฮะ
จริงๆแล้วสำหรับพี่เองอ่ะ พี่คิดว่านักลงทุนอยากรู้แค่นี้แหละ
ถูกต้องพี่เขาก็อยากรู้แค่นี้แหละ
อืม ทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น Fundamental หรือ Technical ตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้เลย
ครับ
ใช่
แค่บอกว่า คำถามคือ ซื้อไปแล้วจะวิ่งขึ้นแบบกี่เปอร์เซ็นต์อะ บางทีมันก็ต้องมาจาก อ่า การคำนวณนั่นนี่นู่น แบบเฮ้ย หา Free Cash Flow หา Discount Cash Flow หาทุกอย่าง คำนวณออกมาแล้ว เฮ้ย ได้ตัวเลขออกมา ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แล้วซื้อไปแล้ว drawdown กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ บางทีซื้อไปปุ๊บ ด drawdown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติซื้อไปปุ๊บขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยเอ๊ย สิ่งที่กูคิดเนี่ยถูกหรือเปล่าวะ เป็นไหม? <chuckles>
อืมใช่ใช่
เฮ้ย
เศร้าเลยนะอันนั้นน่ะ <chuckles>
เออ ทำไมคิดไม่เหมือนคนอื่นวะ เฮ้ย แม่ง ถ้าเกิดกูคิดถูกอะ มันต้องแบบไม่ ไม่สิวะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า?
อืม
อืม ๆ ประมาณนั้น เนี่ยแหละ ก็ตอนเนี้ยมันอาจจะแบบ เฮ้ย ยังคิดอยู่ เดี๋ยวต่อไปกลุ่มที่พี่จะไปจับ ก็คือ กลุ่มที่เป็นผู้หญิง กลุ่มที่อยากซื้อแล้วรู้เลย เพราะฉะนั้นต่อไปกลุ่มที่พี่คิดว่าพี่อยากสนใจเยอะที่สุดคือ จริง ๆ พี่แบ่งลูกค้าเป็นอย่างงี้ ลูกค้าที่คิดเอง กับลูกค้าที่ไม่คิดเอง สิ่งที่ เอส ทำเนี่ยคือจับกลุ่มลูกค้าที่คิดเอง มีข้อมูล visualize ให้ตัดสินใจเอง
ครับ
แต่สิ่งที่พี่ทำไปในหมอดูหุ้น ในเมื่อพี่เอาคำว่าหมอดูเข้ามาเนี่ย มันจะต้องบอกเป็น stat ทุกอย่าง
อืม
ลอกเลียนการดูหมอเลย เวลาเราไปดูหมอ หมอเขาจะชอบบอกว่า เดือนนี้จะไม่ดีนะ ชีวิตจะดีตั้งแต่อายุเท่าไรขึ้นไป เดือนไหนจะระวัง เดือนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถูกไหม
ค่ะ
อ่า พี่ก็คล้าย
ใช่
ๆ กัน ออกแบบคล้าย ๆ กัน อะไรแนวนั้น อืม ส่วน ส่วน อ่ะ ไหน ๆ น้องอุ้ยพูดมาขนาดนี้ อ่ะ ไหนตัวหมอดูหุ้น เดี๋ยวพี่จะลองเข้าตัวหมอดูหุ้นให้ดู
หมอดูหุ้นมีมีฟังก์ชันการสแกนหุ้นไหมคะ
ใน ในหมอดูหุ้นไม่มีครับ ไม่มีนะ แต่มันใช้ลิงก์กับไอ้นี่ไง มันใช้ลิงก์กับตัว ไลน์ อืม
เอ ไอ ideatrade
คือ ใช่ มันใช้ลิงก์กับ ไลน์ ได้ ก็คือตัวหมอดูหุ้นเนี่ยไม่ได้มีตัวสแกน แต่ทีเนี้ยมันจะมีตัว ไลน์ ที่เอาไว้ noti ต่าง ๆ ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยมีตัว Flow Breakout อะไรอย่างงี้นะ แล้ววันนี้จริง ๆ อะพี่เพิ่งอัป พี่เพิ่งทำอันนึง เรียกว่ากำลังแก้ไขอันนึงใหม่ ก็คือพี่จะตัดบางอย่างออกไปแล้วที่ไม่เกี่ยวข้อง อันนี้คือ เนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่น่าจะพรุ่งนี้เป็นต้นไป ไอ้ ไอ้ข้างล่างเนี่ยก็จะไม่มี เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเหล่าเนี้ยสามอันล่างจะไม่มีนะครับ
ที่เป็นเทรเอ่อที่เป็นแบบว่า
แมตช์
หยักๆเยอะๆอะ
กระแส เป็นอันเนี้ยไม่มี
กระแสเออ
อันเนี้ยไม่ได้ใช้กัน
ทำไมอะคะ
คือเรียกว่ามันไม่ค่อยมีนัยยะอะไรมาก ก็คือใส่มาตอนแรกก็คือใส่มาให้แบบดูว่าเฮ้ยสวยๆ ดูเยอะๆ อ่า แต่แบบลูกค้าก็ชอบถามก็เลย อ่ะ ตัดทิ้ง
แต่ตอนที่อุ้ยเข้าไปดูของหมอดูหุ้นนะคะอันที่อุ้ยจะใช้เยอะสุดคือสามตัวบน
อา ใช่ ๆ ๆ เนี่ย เนี่ย ก็เลยจะตัดอันล่างทิ้งไง
อ๋อ
อา อันนี้คือกราฟ เอส ห้าสิบ อย่างอันเนี้ย อันนี้ก็จะเอาออก อันนี้ก็จะเอาออก อันที่สองนี่ก็จะเอาออก เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่นี้ เหลือแค่สี่เนี่ย
เหลือแค่หกอันอ๋อสี่อัน
ห้าอันห้าอัน ห้าอัน สามนี่เป็นตัว U เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า สิ่งที่จะดูคืออะไร ไอ้อย่างเงี้ย confirm up down คือถ้าเมื่อไหร่มันเบรกเนี่ย จริงๆตรงเนี้ย จุดแรก อ่ะ สมมติตรงนี้ จุดเนี้ย จริงๆจุดนี้เลย เนี่ย อันนี้คือใช้ความรู้ก่อน ต้องใช้สมองก่อน ก็คือใช้กราฟ เทคนิคกราฟง่ายๆ ก็คือมันลงมาใช่ไหม อ่ะ มันขึ้นมาใช่ไหม ตึ๊ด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  เฮ้ย อันเนี้ย อยู่ดีมันเบรกตรงนี้ หรือเนี่ย มันเรียกว่ามันน่าสนใจแล้วเนี่ย ได้หนึ่งคะแนนแล้ว โอเคไหมแปลว่า
อืม
เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยน่าสนใจตั้งแต่จุดนี้แหละ ตั้งแต่ที่ประมาณ แปดสองห้า โอเคไหม
อืม
เหมือนกัน มาดูกราฟของเทรนด์กราฟนี้ กราฟเทรนด์กราฟนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เฮ้ย ตรงจุดนี้ก็เหมือนกัน แปดสองห้า อันนี้ก็เหมือนกันที่ แปดสองห้า แปลว่า สามศูนย์ เลยนะ กรรมการ สาม คนฟันธงว่า แปดสองห้า น่าซื้อ ซื้อแล้วเป็นไง วิ่งที่ แปดสองห้า มาที่ แปดเก้าแปด เลย
อืม
โอเคไหม อันนี้คือสิ่งที่กรรมการบอกว่า เฮ้ย น่าซื้อนะ ประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม อันนี้คือสิ่งที่เอาไว้ดูได้นะครับ เอาไว้ดูได้
อืม
อ่ะ ต่อมา สมมุติเรามาจะมาดูหุ้นตัวหนึ่ง อ่ะ อย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส อ่ะ มาดูซิ อันนี้มีคนโทรตามแล้ว เดี๋ยวจะจบรายการแล้วนะน้องอุ้ยนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสด้วย อ่ะ บี ดี เอ็ม เอส อ่ะ เนี่ยมันก็จะ มันก็จะโหลด มันเป็น Big Data ไง เดี๋ยว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย เราพี่ก็จะตัดอันล่างทิ้ง ก็จะเหลือแค่ หก อันเฉยๆ เนี่ย สามอันล่างจะตัดทิ้งนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นหุ้นเนี่ยจะ
แล้วพี่ก็เพิ่มฝั่งนี้เป็นวเป็นเอ่อ favorite watch list
ใช่ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้นะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้เป็น Favorite มีตุ๊กตา มีอีโมจิ มีนั่นมีนี่ตกแต่งให้สวยงาม
พี่ ถ้ามีอีกนิดนึงอ่ะอันนี้คือแค่แบบว่าเมื่อกี้พอพี่เปิดอันเนี้ยคิดออกเลยว่าเอ้ยทำไมไม่มีช่องที่แบบกดแชร์อะพอแชร์เสร็จปุ๊บสมมตินะสมมติอุ้ยใช้ของหมอดูหุ้นอ่ะบางทีอ่ะอุ้ยอยากจะให้เพื่อนดูอ่ะว่าแบบเอ้ยเราใช้เครื่องมือนี้นะคือมันต้องมัวแต่แคปหน้าจอมือถือเนาะมันไม่มีแบบกดแชร์แล้วก็เข้าเด้งเข้าไปที่ไลน์กดแชร์เข้าไปที่
ยังไง
Facebook อะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวต่อไป ได้เลย
<chuckles>
list ไว้ละ list ไว้ละนะครับ โอเค ก็คือ เอ่อ อันนี้ก็คือ บี ดี เอ็ม เอส เนาะ อันนี้เป็น บี ดี เอ็ม เอส ไอ้อย่างสังเกตว่า
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย อันนี้ก่อน ดู predict trend เนาะ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แปลว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ก็จะขึ้นเนาะ เห็นไหม เนี่ย
อืม
แล้ว แต่ทีนี้หลักๆเลย มาดูข้อแรก มาดูตรงนี้ก่อน เวลาพี่จะสอนเนี่ย พี่จะสอนดูให้ตรงดูตรงนี้ก่อน บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย น่าซื้อไหม ถ้าเกิดดูจริงๆแล้ว ดูเส้นสีเขียวนี้ ถ้าเส้นสีเขียวเนี่ยพุ่งๆ แปลว่าไม่ดี อ่า ตรงนี้แปลว่าจริงๆ บีดี
อืม
เอ็ม เอส ตอนนี้เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับ น่าจะมี น่าจะมีอะไรแปลกๆ บางอย่างสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส เอง อือฮึ เนาะ
อืม
ไอ้ตัวนี้มันหมายความว่า มันมีคนมา short หุ้นตัวนั้นอยู่ เนาะ มีคนมา short หุ้นตัวนั้น มันก็จะเป็นกราฟแบบนี้นั่นเองนะครับ อืม แต่เดี๋ยวต่อไปมันจะแบบบอกเป็น stat ทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้เอาไว้ดูก่อน เอาไว้ เอ้ย อันนี้น่าซื้อไหม ต้องวิเคราะห์ อ่ะ จะต้องมีการเรียนกัน จะต้องมีการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวต่อไปหมอดูหุ้นจะแบบทำให้มีอีโมจิสวยงาม
ค่ะ
กราฟฟุ้งฟิ้ง แบบให้ไปปรับแต่งได้ อ่า นี่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่
ทำ เดี๋ยวจะพยายามลอกเลียนในนี่ ลอกเลียน Good Note Good Note Good Note
อะไรอะ อาใช่ใช่ Good Note เป็น planner ดิจิตอล
อา ใช่ ๆ เดี๋ยวจะพยายามไปลอกเลียนมาว่า เฮ้ย มันใส่อะไรบ้าง ปรับปรุงยังไง ส เพิ่มรูปไปตรงไหน กดแชร์ อะไรอย่างเงี้ย อือ เดี๋ยวจะพยายามใส่เท่าที่ใส่ได้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตอนนี้
เยี่ยมเลย
แล้วเดี๋ยวตอนต่อ ๆ ไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นภาระของน้องอุ้ยกับน้องเอสแล้ว รายการที่สองเนี่ย ปั้นเงินให้ทำงานก็จะยกภาระนี้ให้เป็นน้องอุ้ยเลย อือฮึ
นะ
แล้วก็รายการที่สามก็จะเป็นเอสไปช่วงหนึ่งก่อน อือฮึ เป็นทั้งเรื่องของ เอ่อ การสอบ license ว่าคน คนลงทุนเนี่ยจะสอบ license ดีไหม จริงๆเอามาอยู่ในรายการแรกก็ได้นะ นะเอสนะ เออ มาอยู่ในรายการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์
ใช่ใช่มาอยู่ในการแรกก็ได้
สัปดาห์หน้าเอส เอสเอามาอยู่ใน ในเรื่องของ เอ่อ รู้อย่างนี้รวยไปนานแล้ว
ครับ
ทำไม ทำไมมันถึงมาอยู่ในคอนเซ็ปต์รู้อย่างนี้รวยไปนานแล้วได้ ก็คือรู้ว่าถ้ากูได้ไปสอบเนี่ย ไม่ขาดทุนหรอก หรือว่าลงทุนได้ดีกว่าเดิม อ่า นี่ไงคอนเซ็ปต์คือประมาณนี้ นึกออกไหม คือถ้าไปสอบเรื่องการลงทุนเนี่ย แม่งน่าจะไปสอบว่ะ อือฮึ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในอนาคตแน่นอนครับ ตัวหมอดูหุ้นที่แบบทำนายอนาคตได้เลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
โอเค
โอเคครับ อ่ะ งั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ